ปลาลุยสวนเป็นเมนูร้านอาหารที่ทำทานเองได้ไม่ยาก จะใช้เป็นปลานิลปลาทับทิมปลาช่อนปลากระพงก็จัดได้ตามสะดวก ก่อนทำอย่าลืมแช่เครื่องดื่มที่ชอบไว้ก่อนนะครับ เรามาเริ่มที่ทอดปลากันก่อนเลยนะครับ ตั้งกระทะให้ร้อนครับ ให้ร้อนจัดเลย ใส่น้ำมันลงไปครับ สำหรับปลานะครับ วันนี้ผมแล่เอาก้างออกแบบนี้นะครับ เอาหนังออกเอาก้างออกเรียบร้อยนะครับ ถ้าใครสนใจวิธีแล่ปลาจะอยู่ช่วงท้ายคลิป สามารถดูกันได้นะครับ ใช้มืออังดูพอน้ำมันร้อนได้ที่นะครับ วันนี้ผมจะใส่แป้งลงในน้ำมันเลยนะครับ เป็นแป้งทอดกรอบเนี่ยครับ แล้วก็คนแบบนี้ครับ คนให้แป้งกับน้ำมันเข้ากัน ใครจะคลุกกับปลาก็ได้ครับ แต่วิธีนี้คือมันเร่งด่วนมันง่ายดีครับ เราก็ไม่ต้องการแบบว่าให้แป้งเคลือบปลาหนานะครับ ให้ปลาทอดแล้วสีมันสวยนะครับ ปลาลงไปครับ ไฟกลางๆนะครับ ไม่อ่อนแล้วก็ไม่แรงจนเกินไปนะครับ ใส่ปลาลงไปแล้วยังไม่ต้องไปขยับมันนะครับ มันจะแตกมันจะติดกระทะได้ครับ พอมันเซ็ตตัวนะครับ ช้อนจากด้านใต้ขึ้นอย่างเงี้ยครับเขย่าเขย่าอย่างนี้ แล้วก็ทอดไปจนสุกนะครับ ซึ่งใช้เวลาไม่นานนะครับ ถ้าเราหั่นแบบนี้เนี่ยแป๊บเดียว สำหรับปลานิลนะครับ ถ้าเราแล่เอาหนังออกนะครับ มันจะดูน่าทานนะครับ เพราะว่าหนังมันนี่จะลายนะครับ ไม่สวย ไม่เหมือนปลาทับทิมนะครับ แต่เนื้อเนี่ยอร่อยกว่าปลาทับทิมนะครับ บางคนบอกว่าอย่างนั้นนะครับ คือปลาทับทิมมันจะจืดๆกว่านะครับ แล้วแต่ว่าเราจะทำเมนูไหนนะครับ แต่เป็นเมนูทอดๆเอามาแกงเอามาหมกอะไรแบบนี้ปลานิลจะอร่อยกว่านะครับ ปลาทับทิมจะเหมาะกับพวกนึ่งครับนึ่งซีอิ๊วนึ่งมะนาวอะไรพวกนี้ครับ เนี่ยครับ พอสุกเหลืองประมาณนี้ครับ ไม่ต้องเหลืองมากนะครับ เพราะว่ามันจะแข็ง เป็นเต๋าน่าทานมากครับ เสร็จแล้วก็เป็นกระดูกปลาโครงปลานะครับ หย่อนหัวลงไปอย่างเงี้ยครับ ลองไว้ก่อนนะครับ หางจะได้ไม่ติดกระทะ โครงปลาก็เหมือนกันนะครับ ใส่ลงไปแล้วอย่าเพิ่งไปขยับมัน ต้องรอให้มันเซ็ตตัวก่อน พอมันเซ็ตตัวเนี่ยครับ เราแตะนิดเดียวมันก็ขยับได้ง่ายๆแบบนี้ครับ ถ้าเราแตะแล้วมันติดหนึบเนี่ย อย่าเพิ่งไปแซะมันครับ พอด้านล่างสุกก็กลับด้านนะครับ ปลาตัวใหญ่ก็ใช้ตะหลิว2อันแบบนี้ครับ จับประคองหน่อยนะครับ เน้นของส่วนหัวกับท้องมันนะครับ ให้มันกรอบ เพราะว่าส่วนนี้ก็มีเนื้ออยู่นะครับ ถ้าน้ำมันกระเด็นใส่นะครับ ว่านหางจระเข้นะครับ ปลูกติดบ้านไว้ครับ ทาในส่วนที่น้ำมันกระเด็นใส่นะครับ แดงๆนะครับ มันจะไม่พองนะครับ แล้วก็มันจะไม่ปวดร้อน เซียนขนาดไหนครับ เรื่องน้ำมันกระเด็นนี่หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ โดนทุกคนครับ พอกรอบทั้งตัวแล้วก็ใช้ได้ครับ ตักไปพักได้เลย เอาโครงปลาขึ้นแล้วก็พลิกครับ พลิกแห้ง เหลือความร้อนเหลือไฟอยู่นะครับ พอครับ ก่อนจะทำน้ำยำนี่เราเตรียมทุกอย่างให้พร้อมเลยนะครับสำหรับเครื่องเพราะว่าเมนูนี้นี่เครื่องเยอะครับมาทั้งสวนครับเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วเราก็มาทำน้ำยำกันเลย น้ำปลา น้ำมะนาว ก็วันนี้ผมใช้เป็นน้ำเชื่อมของมิตรผลนะครับใครไม่มีน้ำเชื่อมก็สามารถใช้เป็นน้ำตาลทรายหรือน้ำตาลปี๊บได้ครับ ใส่น้ำเชื่อมประมาณสักช้อนครึ่งครับ น้ำเชื่อมก็ละลายง่ายครับใส่พริกลงไปเลย พริกนี่ผมใช้พริกจินดากับพริกขี้หนูผสมกัน ใครชอบเป็นน้ำพริกเผานะครับสามารถใส่ลงไปได้นะครับแต่ผมเมนูยำเนี่ยผมไม่ค่อยชอบนะครับมันจะออกเลี่ยนชอบให้มันแบบรสจี๊ดจ๊าดอะครับพอได้น้ำยำแบบนี้แล้วให้เราชิมรสนะครับชิมไม่ได้ตามชอบเลยครับ จี๊ดมากผมก็จะใส่ปลาที่ทอดเลยครับ อยากให้น้ำยำมันเข้าเนื้อปลานะครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องเลยตะไคร้ซอยครับ เลือกเป็นตะไคร้อ่อนๆนะครับขิงหั่นเต๋าครับ มาทั้งสวนครับข่าหั่นเต๋าเลือกเป็นข่าอ่อนๆนะครับมะนาวหั่นเต๋าทั้งเปลือกเลยครับ หอมแดงหั่นเต๋า กระเทียมหั่นเต๋า ก็มะม่วงเปรี้ยวสับครับ แล้วก็คลุกครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยผักชีฝรั่งถั่วลิสงคั่ว ก็พริกแห้งทอดครับ 2-3 ทีพอเม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับ สะระแหน่ครับ ไม่ต้องคนมากนะครับใส่สะระแหน่แล้ว เบาๆมือแค่นี้ครับ น่าทานสุดๆแช่เครื่องดื่มเย็นๆรอได้เลยครับเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวไปเจอกันที่โต๊ะครับ ปลาลุยสวนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวมาชิมรสชาติกันดู น่าทานสุดๆครับ ตักให้ติดเครื่องไปด้วยนะครับ บอกได้คำเดียวครับว่าแซ่บครับ จี๊ดจ๊าดโดนใจสุดๆครับรสชาตินี่ได้ตามใจชอบเลยครับเนื้อปลานุ่มมากทานให้ติดสมุนไพรเข้าไปด้วยเนี่ยรับรองเลยครับสูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับถ้าชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับผมซื้อปลามาจากตลาดก็ให้แม่ค้าขอดเกล็ดให้นะครับแล้วก็ผ่าท้องฟักไส้อันนี้ผมล้างเรียบร้อยแล้วครับจะไม่ตัดคลีบตัดหางอะไรไม่ตัดเลยนะครับ มาเหมือนเดิมเลยแค่ขอดเกล็ดกับฟักไส้ออกนะครับวิธีแรกก็ง่ายๆครับ บั้งส่วนโคนหางเนี่ยครับบั้งให้ถึงกระดูกเลยครับ แนวกลางหลังนี่เขาเรียกกระดูกนะครับ แล้วก็บั้งส่วนนี้ครับส่วนหัวเนี่ยเอาให้ติดนี้เลยนะครับ ชิดนี้เลย นี่ครับ บั้งถึงกระดูกเหมือนกันครับ ทีนี้หันมาด้านนี้ใช้มีดกรีดตามแนวเนี่ยครับกรีดเป็นแนวก่อน มีดก็ให้คมหน่อยนะครับ กรีดไปถึงที่เราบั้งส่วนปลายเนี่ยครับแล้วก็เลาะไปค่อยๆเลาะไปนะครับ เลาะไปให้ถึงกระดูกตรงกลางเนี่ยครับกระดูกสันหลังตรงกลางเนี่ยครับค่อยๆเลาะไปถ้าเราไม่ชำนาญนะครับเนี่ยครับ ก็ไม่มีใครชำนาญหรอกครับเพราะว่า ไม่ได้เลาะบ่อยขนาดนั้นเราไม่ใช่พ่อค้าขายปลานะครับ พอเห็นกระดูกนี้นะครับ มันก็จะเป็นก้างปลาเป็นโครงแบบนี้ครับถ้านึกภาพออกตอนเรากินปลาเนี่ยครับ ก็ให้เราปักมีดตรงนี้ครับปักมีดเอียงๆแบบนี้ครับ แล้วก็กดลงไปแรงๆนะครับให้มันขาด แล้วก็ใช้มีดดันมาอย่างเงี้ยครับตามแนวกระดูกนะครับ เพื่อจะตัดให้มันขาดนะครับ ของเราต้องนึกสภาพก้างตอนเรากินปลาไปด้วยนะครับ เยื่อตรงส่วนท้องเราก็ตัดครับ ส่วนนี้เราก็ใช้มีดกรีดต่อมาครับต่อมากับส่วนที่เขาผ่าท้องเนี่ยครับ นี่ครับก็ได้เป็นแผ่นแบบนี้ครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันครับ เหมือนกับด้านนี้ครับ พอเราเลาะเสร็จ สองด้านแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับโครงปลากระดูกปลานะครับทีนี้มาถึงขั้นตอนที่เราจะแล่จะหั่นเป็นชิ้นนะครับมันจะมีก้างตรงนี้ด้วยนะครับ เราก็เอาออกด้วยเลยเอียงมีดอย่างนี้ครับเริ่มจากตรงนี้ นะครับ ค่อยๆเลาะมาเรื่อยครับเราทำครั้งแรกอาจจะ ไม่สวยนะครับ ทำบ่อยๆเดี๋ยวก็ชินครับระวังมือนิดหนึ่งนะครับ มันจะมีแนวตรงกลางนี้นะครับตัดครึ่งเลยครับ ได้เป็น2ชิ้นจะลองเลาะหนังออกดูนะครับอันนี้ใครไม่เลาะก็ได้นะครับ เราก็วางมีดให้ติดกับเขียงอย่างเงี้ยครับแล้วก็ดึงหนังนะครับ ก็จะได้หนังออกมาแบบนี้ครับใครจะไปทอดกรอบๆก็ได้นะหนัง ทานได้เหมือนกันครับ สำหรับวันนี้ผมจะหั่นเป็นเต๋านะครับก็จะหั่นครึ่งอีกทีหนึ่ง นี่สำหรับคนที่สนใจอยากทำตามผมนะครับ ผมก็จะหั่นเป็นเต๋าประมาณนี้ครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ชิ้นละคำครับ อันนี้ชิ้นละคำของแท้ครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ